สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับเซลโยนะครับผม รถมือสองเกรด A กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เราวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราจะมาแนะนำ รถนะครับผม เอส ยู วี นะครับผ่อนสบายๆนะครับ อยู่ประมาณ เก้าพัน กลางๆนะครับผม นี่ เก้าพัน กลางๆนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ MITSUBISHI PAJERO นะครับผม สองจุดห้า GLS Auto นะครับผม GLS Auto นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ที่ทุกคนอยากจะได้ไปใช้งานนะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นี่ครับ ไฟหน้าสวยๆนะครับกระจังหน้าสวยๆเดิมๆนะครับผม นี่ ท่านใดสนใจนะครับ เรามาคุยกันได้นะครับ ร้านเรานะครับ มีรถให้เลือกหลากหลายเลยนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาแนะนำปาเจโร่สีเทานะครับ วันนี้ สีสวยสดใส อืม เป็นล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมจากศูนย์ยางใหม่นะครับ ตัวนี้ ยางเบิกใหม่นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ผ่อนสบายๆนะครับ MITSUBISHI PAJERO นะครับ สีเทาสวยงามมากเลย นะครับ แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยครับ ท่านใดที่หารถผ่อนเดือนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับผม เก้าพัน กลางๆนะครับ แนะนำรถคันนี้เลยนะครับผม มีคิ้วนะครับยางใหม่เดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่ ด้านในนะครับ คอนโซลฝาประตูนี่ครับ สีสีสันเดิมๆเลยนะครับ คันนี้รู้สึกจะเดิมนะครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ไปโลกเกียร์ออโต้ นี่ครับ ด้านในสวยงามครับ เป็นเบาะหนัง อ่า ด้านในภายในกว้างขวางมาก สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ทักมาคุยกันได้เลย นะครับผม คันนี้ MITSUBISHI PAJERO Sport นี่ครับผม คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นร้านเราตอนนี้นะครับ มีค่าจัดโอนฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คช่วงล่างให้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์อีกนะครับ หก เดือน ท่านใดที่สนใจเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อาอาชีพอะไรที่ท่านอยากสอบถามนะครับ ออกได้ไหมอะไรไงทักมาคุยได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ เรามาชมมิตซูบิชินะครับผม ปาเจโร่ สองจุดห้า GLX Auto นะครับผม ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คลิปนี้เป็นกันนี้ คลิปหน้าเป็นกันไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ